ว้าว
ทริปนี้เราอยู่กันที่อำเภอเขาชัยสน ถ้ำน้ำเย็นและถ้ำและบ่อน้ำร้อนเขาชัยสนนะคะ ค่านั่งเรือเนี้ยตกลำละสองร้อยบาท นั่งได้ประมาณ สามถึงห้า คน เข้าไปใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเข้าไปในถ้ำ
ไอ้บวย
บรรยากาศอยากจะบอกว่าบ่อน้ำเย็นเขาชัยสน เดี๋ยวจะรีวิวบ่อน้ำเย็นก่อนนะคะ คือมันเย็นสบายมาก น้ำเย็นมาก ลมพัดเย็นสบาย บรรยากาศภายในถ้ำก็ต้องนอนราบไปกับท้องเรือค่ะ เหมือนต้องใช้ไฟสปอตไลท์ข้างในสวยมาก อันนี้ไม่ได้เข้าเองนะ ลูกสาวเข้าไป
ใช่แม่ไม่ชอบ
ก็จะมีคนพายเรือให้สองคนหัวท้าย
ว่าแม่รอด้านนอกได้
อันนี้ก็คือดูดูลม ลมพัดแรง เนี่ยทางเข้าเข้าไปในเรือทางนี้ค่ะ อันนี้ก็เหมือนมีเด็กๆก็มานั่งเล่น เดินเล่น ชมวิว อันนี้เราจะตัดภาพมาที่บ่อน้ำร้อน
ว้า
บ่อน้ำร้อนเขาชัยสน
ว
ค่าเข้าคนละยี่สิบบาท ส่วนค่าเข้าเนี่ยเอาไปเป็นส่วนลดในการนวดได้ นวดห้องพัดลมห้องละหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลบหนึ่งร้อยยี่สิบก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบ แต่ถ้าเป็นห้องแอร์สองร้อย คนเยอะมากไปวันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เด็กๆเต็มเลย เจ้าจ๋าวเลยไปเล่นไอ้บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำร้อนเนี่ยมันจะมีบ่อที่ว่าร้อนร้อนเลย สี่สิบห้า องศา อันนี้เป็นทางเข้านะ อันนี้เป็นทางเข้า ก็เก็บค่าเข้าคนละยี่สิบ
พี่ว่าคนละอย่างกันคืออะไร
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณ บ่อน้ำร้อนเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสน
เดี๋ยวแม่ไปดูคิวนวดก่อนนะ
จังหวัดพัทลุง เปิดบริการทุกวัน บ่อเนี้ยจะเป็นน้ำที่ร้อน สี่สิบห้า องศา จะมีการวัดอยู่ตลอดเวลา ทุกวันจะมีเจ้าหน้าที่มาวัดว่าวันนี้ ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่ เคยถามสอบถามว่าต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบแปด สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ก็ร้อนอยู่นะ แล้วก็อันนี้มันจะเป็นอุ่นหน่อย อุ่นหน่อย เนี่ยเนี่ยป้ายบอกอุณหภูมิของแต่ละวัน มันจะมีบ่อน้ำอุ่นสำหรับเด็กเล่นเล่นได้ ถ้ามาไม่ถูกยังไงก็เซิร์ชแผนที่ ห่างจากสถานีรถไฟเขาชัยสน หนึ่งโล